มาที่หนึ่งคนค่ะอยู่ๆก็มีคนมาหาว่าเขาเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้า
อ้าว
ก็เลยออกมาปฏิเสธแล้วนะจ๊ะบอกว่าไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้าอะไรก็มีเครียดๆบ้างนะเวลาคนทำงานนะคะพูดถึงศิลปินคนนี้นะคะคุณปราโมทย์ วิเลปะนะไงเพลงเขาดังมากนะหลายคนก็ติดตามคุณผู้ชมคะเขาก็ขอบคุณแล้วก็ผลการตอบรับนะคะกระแสจากแฟนคลับที่ถาโถมเข้ามาที่สำคัญนะคะยังออกมาเปิดเผยด้วยเดี๋ยวมีซิงเกิลมาฝากกันปลายปีนะคะเป็นยังไงไปฟังจากเขากันค่ะ
โอ้ยดีมากครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆมาให้กำลังใจ มีแฟนคลับเยอะแยะเลย แล้วก็คุณแม่ก็อยู่กับคุณแม่ทุกวันสบายโอ้ยสุดยอดมากเลย
อ่า กับการตอบ
ใช่ฮะ feedback ดีมาก แล้วก็เคยขึ้นอันดับหนึ่งด้วยแล้วแบบ กลับมาอีกครั้งหนึ่งไม่น่าเชื่อใน ประมาณสิบกว่าปีที่แล้วที่เราเคยทำที่หนึ่งไว้เนี่ย รู้สึกว่าดีใจมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ แล้วก็ มันเหมือนกับมันแบบ
เป็นแรงสู้ต่อ
ปลื้มอะ
ค่ะ อืม
ทำให้เรามีพลังเยอะมากขึ้น เสียดายแน่นอนครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าปล่อยให้เพลงได้ทำงานไปเรื่อยๆ ให้หลายๆคนที่ยังไม่เคยฟังเนี่ยได้ฟัง แล้วฟังหลายๆรอบก็แบบ ยิ่งฟังยิ่งเพราะเพลงนี้ฮะดีครับ เป็นโจทย์ที่เราทำให้เราแบบว่า ได้กลับมาคิดว่า เออ ตอนเนี้ย วงการเพลงเนี่ย เป็นหลักจริงๆอาจจะเป็นแบบว่าวัยรุ่นคนทำงาน คนเริ่มต้นทำงานอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นกระแสใหญ่มากเลย เราก็เลยต้อง ถอยดนตรีลงให้แบบว่า ให้เข้ากับน้องๆเขาอย่างเงี้ยแล้วก็บทเพลงก็เนื้อเพลงก็จะเป็นเราหน่อยอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราได้มีการบ้านดีๆ แล้วก็ทำเพลงดีๆขึ้น ตอนนี้อะฮะตอนนี้จะเป็นช่วง cover มากกว่า ถ้าเกิดเพลงใหม่ก็เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวรอดูกระแสแบบว่า เพราะว่าตอนนี้กระแสโควิดมันแรง เราต้องเดี๋ยวค่อยปล่อยทีหลังก็ได้ครับ ประมาณปลายปลายปีอย่างเงี้ยอาจจะมีเพลงพิเศษอะไรเงี้ย
อ่าก็รอติดตามด้วยละกันนะคะพี่โมดพี่โมดก็คือคุณปราโมท
ใช่คืนที่ดาวเต็มฟ้าไหม
ใช่
เฮ้
นะคะซิงซิงเกิลล่าสุดนี้ก็ดังนะหลายหลายร้อยล้านวิวแล้วนะคือต้องบอกว่า
ย ล้ำเส้นไหม
ล้ำเส้นเนี่ยเราเนี่ยเป็นแฟนคลับตัวยงของเขาเหมือนกันนะ
อ่า ตัวย งแบบว่าเปิดตลอดการเดินทางเลย
นะคะ เอ อมันเป็นช่วงๆไงเราอ่ะก็จะมีเพลงเป็นช่วงๆ
เออ
<laughs> อินกับเพลงไงเออ
จะเกี่ยวไหมทำไมเขาถึงคิดว่าพี่พี่โมดอะเขาเป็นซึมเศร้าเพราะว่าเพลงแต่ละเพลงเขามันเป็นเพลงแนวนั้นด้วยไหม
ใช่ก็มันมันอาจจะแต่เวลาที่เขาทำงานเขาจะละเอียดไงก็จะแบบมีเครียดๆนิดนึงแต่ไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้านะจ๊ะ
อื ม
happy เลยปลายปีนี้เตรียมจะมีอีกหนึ่งซิงเกิลใช่พี่ตั้งก็ร่อเลย
ซิงเกิลใหม่นะ เย เตรียมต้องออกคนหนึ่งก็ประมาณเกือบพันวิว
เออ
วนไปอยู่ตรงนั้นร้องตามด้วยไม่ถูกคีย์ก็ร้อง
ค่ะ เออนะ